สวัสดีครับผม วันนี้ทางร้านขอนำเสนอผลงาน ติดตั้งแอร์ไมโครบัสไว้ท้ายหลังคาเดิมครับผม พร้อมฝาครอบเก็บงานของรถตู้ All New หน้ายาวของเรานะครับผม อันดับแรกนะครับผม เราก็จะมาเช็คปริมาณน้ำยาแอร์แรงดันของระบบแอร์แล้วก็สภาพทั่วไปของรถลูกค้านะครับผม ในชุดระบบแอร์ของเรานะครับผม จะมีแผงเสริมหน้า พร้อมชุดพัดลมแผงเสริม และก็ตาแมวด้วยนะครับผม ตู้หลังของเราก็จะมีชุด control รีโมทนะครับผม ต่อไปนะครับผม เราก็จะมากุกันร้อนหลังคาให้ลูกค้าครับผม เพื่อเตรียมขึ้นรางแอร์ครับผม รางแอร์ของเราจะเป็นรางแอร์หลังคาเดิมนะครับผม เป็นสามรางหลังคาเดิมที่เข้ากับ ช่องลมเดิมของตัวรถได้เลยครับผม พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พวกเราก็จะไล่ประกอบเก็บงานให้กับรถลูกค้าครับผม พอเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ทั้งหมดนี้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับผม มาเช้ารับรถเย็นเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ